บรรยากาศ ยามแลงครับ ที่เขื่อนซับตะเคียนซับตะเคียนนะฮะ พระอาทิตย์ตกไปแล้วครับเห็นท้องฟ้าสี
หมาก็ตกแล้ว
หิมะก็ตกเมื่อกี้เห็นหิมะไหมครับ ดูหิมะตก
ไฟก็ก่อแล้วครับ
<laughs>
ไฟก็ก่อแล้วร้อย
ไฟก็ก่อเรียบร้อยครับทริปนี้กลางคืนครับที่ ซับตะเคียนนะครับ ชัยบาดาลหรืออะไรนะพี่
ชัยบาดาลครับชัยบาดาล
ชัยบาดาลครับ
ฮะ
ครับช่างพัดครับ
ผมเนี่ยเด็กพายเรือ
สวัสดีครับนี่พี่พัดนะครับ
ช่างพัด ครับ
นี่น้อง
น้องแบงค์ครับ
แบงค์สุดหล่อครับ
เด็กพายเรือ
ครับนบครับผม
ครับผมวันนี้เรามาดำกันที่ไหนครับ
ซับตะเคียนครับซับตะเคียน
ซับตะเคียนนะฮะดูบรรยากาศนะครับ มืดแล้วครับตอนนี้ก็ จะทุ่มแล้วครับ วันนี้เรามาที่ซับตะเคียนนะครับ ดำกลางคืนนะครับไฟนี้ดำกลางคืน ซับตะเคียนนี่จะอยู่ ม่วงค่อมใช่ไหม
ม่วงค่อมชัยบาดาล
ม่วงค่อมชัยบาดาลแถวนี้ครับ เขตลพบุรีนะครับก็มาลุ้นกันดูนะครับว่ามันจะมี ตัวหรือเปล่าน้ำจะใสหรือเปล่าครับ มามันมืดแล้วครับมองไม่เห็นน้ำ ครับเดี๋ยวกินข้าวกินปลากันก่อนนะครับแล้วก็ แต่งชุดแต่งตัวลงน้ำกันนะครับ
ไม่โอ๊ตบอกว่ากินโจ๊กไม่ใช่เหรอ
คืนนี้มียันวางครับ พัด
ดันกันยาวๆครับดันยันหว่างเลย
ยันวาง
ครับผม
วางขา
จัดไป
<laughs> วางขาครับโอเค
<laughs> นี่นะครับวันนี้
ตบเด็กไว้ก่อน
นั่งอยู่บนเรือนะครับดูพี่พัด
ผมยิงตามอายุเด้อพี่เอก
ดำ
นี่พี่เอกฝั่งนี้นี่
ผมยิงตามอายุ่เด้อ
นี มาแล้วครับ
เด็กน้อยก็ยิงตัวน้อย
ไม่น้อยนะครับนี่ครับ
อาวุโสก็ยิงตัวใหญ่
<laughs> เอาปืนมาดูก่อนครับปืนโคตรเท่ เดี๋ยวผมรีวิวปืนให้ดู
นี่ครับ
นี่ครับมาใช้ดูหน่อย
เลยเขตไม่ได้นะจ๊ะ
นี่นะครับ ปืนของ
แค่นี้ครับ
นี่เหมือนปืนปากกาเลย
แล้วยิงก็
เวลายิงยิงไง
กดเลยครับ
แน่
คาลัม
เห็นไหมครับ
ไม่มีหลุดไม่มีลั่นครับ
ค่าลำครับไม่ มีด้ามไม่มีเดิมครับ
ปลอดภัย 100%
สุดยอด เอาจัดไปครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลงน้ำนะครับ ให้พวกพี่พัดกับ
น้อง
พี่โต้งลงก่อนพี่โต้งใช่ไหม
ๆพี่นบ
พี่นพอ๋อ นี่พี่พัดมาแล้วครับได้ไหม
ยางนอกมึงแล้วไง
<laughs>
ยางขาด
เปลี่ยนยางไว้ให้กู
อยากขาด
เดี๋ยวไปดิ
ต้องคุยกับอาจารย์นะเนี่ย
<laughs> นี่ นี่ครับมาแล้วครับปลานี่ฮะ
ช่างไผ่
พี่ไผ่ครับ
ไอ้นั้นนะครับ
ไผ่พงศธร
มีดก็ต้องมั่งวะน่ะ
เข้ามาเล่มนึง
ค่อยยังชั่ว
นี่ครับอันนี้อุปกรณ์ของผมยังไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยว ให้พวกพี่ๆนี่นะครับขึ้นมาแล้วครับ ปลานิลรุ่นนี้ครับกำลังย่างนะครับ 3-4 นิ้ว
นี่อาจารย์ประมาณ
นี่ เห็นไหมครับ
คุณยายครับ คุณยาย
โหเชือกพี่ชัยด้วย
นี่ ปลาย่างครับย่างสด
สายตบเด็ก
นี่ วิธีขึ้นปืนของเขาแล้วก็ดำลงไปยิงง่ายๆครับปืนอีจึก
ไหนเคมันท้ายอยู่ไหนอะ
กระเป๋าอยู่ข้างหลังนั่นน่ะห้อย
นี่นั่งอยู่บนเรือนะครับ นู่นก็ก่อไฟอยู่ข้างฝั่งนู่น เห็นกันไหมฮะ เดี๋ยวหายิงปลาน้อยแถวนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้แม่บ้านเขาย่าง เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปข้างใน <coughs> เดี๋ยวตอนนี้อยู่บนเรือนะครับ นี่ฮะ เรือ
ไอ้เหี้ยล่อไฟตัวเองอีกแล้ว
อลูม
ดับตะมั้ง
นี่ครับอุปกรณ์ของผม ยังไม่ได้ ลงน้ำครับถ่ายคลิปพวก พี่ๆเขาก่อนครับ
จะซ้ำตั้งแต่สัตว์ไฟดับ
ปลานิลเยอะมากครับไซส์เนี่ย
เอาอะไรยัดไอ้แบงค์ ปลายมีด
ไหนพี่โชว์กัน
ยางกูขาดเชือกกูขาดเงี้ยนะ
นี่ <laughs> หลุดมือก่อน
เอ้ยเอาปืนมาดิ
นี่ครับ มือปืนของเรา
เอามา 3 เส้น
นี่อะไร
ปกติผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปแบบนี้สักทีนะ มีแต่ถ่ายตอนที่ลงยิงแล้ว อันนี้เก็บบรรยากาศบนฝั่งครับให้พี่ๆเขายิงกันก่อนนะฮะ
ไฟหมดอ่ะ
เดี๋ยว เราค่อยไปลุยทีหลัง
ปืนพัง ซ่อมปืน
นี่ฮะปลานิลของเรา ตัวกำลังย่างครับไซส์ 3-4 นิ้ว
เดี๋ยวก็เต็มกล้อง
เข้าไปแล้วแบงค์
แต่มันยังเข้า
เยอะครับปลานิลไซส์เนี่ย นะครับพี่ผัดดำอย่างนั้นครับ
แม่งจะซ้ำให้หน่อย
ไม่ต้องดำลึกครับ น้ำ เมตร 2 เมตร ดำลึกๆขุ่นไหม พี่นก
ยังไม่ได้ลงไปเลยพี่ นู่น
มีแต่คนสั่งอะ
ฮะ
มีแต่คนสั่ง อุ้ย หลุดมือ
มีคนสั่งปลาไส้ฝ่ามือ
ตัวใหญ่เขาไม่ชอบกินกันใช่ไหม
เขาไม่ชอบกินเขาบอกกระดูกมันแข็ง
น้องแบงค์จัดวันนี้จะเอาเต็มถังนี้เลยนะครับ
เต็มถังครับ
นี่เปิดให้ดู <laughs> ถัง60 ลิตรครับ <laughs> บอกว่าแบงค์บอกว่า ไม่เต็มถังไม่กลับครับวันนี้ <laughs>
งงจังเลยอีตอนนี้มันมีอะไรดีกันวะ
นี่นะฮะ แบงค์ถ่ายไปทางนู้นเอ้ยพายเรือไปนู้นแล้วถ่ายดูเขา
ครับครับ เขากำลังนวด
น้ำแบงค์พายเรือไปดู พี่เขายิงอยู่ใต้นี่ครับใต้ต้นไม้ นี่ครับ
เอ๊ะเขายิงอะไรกัน
มาแล้ว
ซึกซักซึกซัก
ฮะ
ปลากันไหมครับ ปืนที่นี่จะเป็นปืนลูกติดนะครับพี่พัดยิงมาทีเดียวสองเลยครับ <laughs> นี่ โยนขึ้นมาเลยเดี๋ยวเก็บเอง
เลยคุณยายจ้าเนี่ยเขาชอบกันคุณยายก็ชอบ
นี่ครับคุณใหญ่ นี่ ปืนเป็นปืนลูกติดครับดำใกล้ๆกันก็ไม่ต้อง กลัว ไม่ <coughs> ต้องอันตรายมากมันไม่อันตรายมากเพราะว่าปืนมันไม่ออกจากปลายปืนไปนะเป็นปืนลูกติดไม่ใช่ปืนลูกปล่อย
นี่ครับขึ้นมาแล้ว
นี่ฮะ ทำไมแป๊บเดียวเขาขึ้นมาแล้ว ปลาเยอะครับ
คุณยายคุณยาย
ปืนไม่ต้องมีเงี้ยง
ไปหนึ่งโอ้โห เฮ้ยอยู่ข้างล่างนู้นเต็มเลย
นี่ ปลาไซส์นี้เยอะครับ แป๊บเดียวนะฮะดูครับ
ลงไปตองล่างดิ
เริ่ม ไม่มีเดี๋ยว
ชายเลนอะ
โอ้โห ใครลงไปแล้วว่าคุณชิบหายเลย
ผมยิงยี่สกหลุดไปดิวจ้ะ
พี่พัดลงเมื่อกี้นี่
โอ้โหไม่ไหวว่ะสั้นเนาะ
ก็ดูหอมปากหอมคอนะครับ ริมฝั่ง โอเคนะครับเดี๋ยว คอยติดตามคลิปใต้น้ำนะครับคราวนี้บนฝั่งเอาไปแล้วครับนี่ครับพี่พัดดำยิงตลอดครับปลามันเยอะครับดำไปเป็นยิงครับดำเป็นยิงครับ โอเค คอยติดตามนะครับ คลิปใต้น้ำ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ พี่พัดสู้ไหมครับ <laughs> ผลงานวันนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับปลาเยอะดี แต่ว่าน้ำไม่ใส น้ำมองเห็น ประมาณ ไม่เกิน2 คืบ แล้วก็เป็นเม็ด
ถ่ายช่วยดันขึ้นมา
ไอเนี่ย จะให้ดู
ช่วยมันจะได้เบาแรงไง
เนี่ยฮะ
เฟืองพัง
มันเป็นเม็ดเขียวๆเนี่ย
ระวังขา กุญแจล็อก
ไม่เข้าเว้ย
ไหน
ยัง
เดี๋ยว ลอยก่อนลอยก่อนเดี๋ยวไม่ได้ บอล ไป ขึ้นเลยขึ้นเหยียบ เลยเหยียบเลย เหยียบ โอเคล็อก
โซโล่ล็อก3ชั้นดู งาน ถ้าเปิด
แก๊งปลาน้อยครับ
ดูผลงาน
แก๊งปลาน้อย
เอาไฟไอ้บ้านออกกันเอาไฟไอ้ออกนะ ครับเต็มถังเลยครับปลาเกลือครับ อันนี้ถัง60 ลิตรไหม
60
60 ลิตรครับ เต็มพอดีเลย